สวัสดีครับพี่น้อง มา มื้อนี้เทปูน เทปูนหน้าบ้านแล้วก็เทปูนด้านข้างครับผม ยาวๆเลย แม่ปิดเพลงนะ อันไหน
ปิดจังไหน
รอบบ้านเลยนะครับผม เทคาน เทพื้น แล้วก็เทนี่หน้าบ้าน เดี๋ยวมื้ออื่นลุงใดจังสิปูกระเบื้อง เดี๋ยวแพรวาไปเลือกกระเบื้องก่อน เบิ่งแต่ข่าวลุงพลหลายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> เบิ่งแต่ข่าวติดตามข่าวลุงพลหลาย ลุงพลป้าแตน ป้าแตนลุงพล นี่กระเบื้องปูเรียบร้อยแล้วครับผม แม่สั่งกระเบื้องมาเท่าใดเกาะ ในตัวบ้านจักกล่องเกาะ ฮะ
สวัสดีจ้า จำบ่ได้
จำบ่ได้ ประมาณ 50 ตารางวา ก็ให้เขาเจ้าตีให้ เพราะว่ากระเบื้อง ก็ตีเป็นตารางวาแหม เดี๋ยวเขาเจ้าก็คำนวณให้ครับผม ร้าน ว่าพี่น้องสิเอาจักกล่องเนาะ หลายคนถามมา อุปกรณ์ไฟตาหน่อยไปซื้อมามื้อนี้ ใช่ละอุปกรณ์ไฟ ที่อุปกรณ์ไฟ ท่อ อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ อิหยัง
เขาเอิ้นว่าไฟ
เออ ไฟ อันนี้ติด
โคมดาวไลท์
เออ ดาวไลท์ ดาวไลท์ แล้วก็นีออน
นีออนติดห้องครัว
เจ็ดแปดชุดครับผม
แล้วก็หลอด
หลอด อุปกรณ์
อุปกรณ์ไฟ แค่นี้ก็เบิดเป็นหมื่นพุ้นเด้เนี่ยพี่น้อง
<laughs> เจ้าอุปกรณ์นี่ก็เทิงปลั๊กเทิงเปิกเบรกเกอร์บ่ หายี่ห้อเซฟตี้คัทบ่มี ก็เลยเอายี่ห้อนี้ นี่ กันไฟรั่วไฟดูด ระบบไฟเฮา พวกสาย ท่อ ปลั๊ก หลายๆอย่าง มื้ออื่นช่างไฟ เอ้ย มื้อแลงนี่ล่ะ ช่างไฟก็จั่งสิ ช่วงบ่ายๆ ช่างไฟก็สิเข้ามาครับผม
อันนี้ก็หน่อยกว่า
อันนี้สิใส่ห้องน้ำ เพราะว่าห้องน้ำห้องน้อย มันก็เลย ฮะ สายกาวสายดิน นี่ยกขึ้นมามึงนะ
มันสิซอดข่อยอยู่
บ่ซอด เป็นทองแดงฝัง เพราะว่าถ้าต้องมีสายดินครับผม ต้องลงกาว คันซั้นไฟฟ้าบ่ให้ผ่าน เดี๋ยวไฟฟ้ามาตรวจ เดี๋ยวมันบ่ผ่านครับผม <coughs> นี่ ไป ไปเมือง ฮะ กระเบื้อง นี่ ซิงค์ แปลว่าสิติดนี่ชุดหนึ่ง ปลั๊กไฟ วันนี้เทพื้นรอบบ้าน นี่นะ
สวยงาม
สวยงามไหม เดี๋ยวมีเงินจั่งสิเฮ็ดห้องครัวอีกห้องหนึ่ง ห้องดังเตาถ่าน แม่นบ่แพรวา
จ้ะ สิให้ลุงใดเฮ็ดให้อยู่บ่ เพราะว่าข่อยต้องเฮ็ด เอาไว้ถ่านไว้หยังข่อย
เก็บถ่านเก็บฟืน ลุงใดก็กำลังไล่กระเบื้อง ไล่กระเบื้องห้องน้ำครับผม ไล่กระเบื้องห้องน้ำ
สูงปานใด
เนี่ย
เนี่ย
ห้องน้ำ
เชียงคอข่อยบ่
เมตรเดียว
บ้า กับติดกระเบื้องพุ้นแล้ว พี่แล้ว
พี่
เมตร 50
เมตร 50 น่าสิเวิร์ก แล้วก็
สูงหน่อย
ไล่นี่ อันนี้สิเฮ็ดอันนั้นวะ เฮ็ดแนวนั่งวะ
เฮ็ดจ้ะ
เอาแบบให้ลุงใดมึงแล้วบ่
บ่ ให้ลุงใดออกแบบให้
แนวนั่ง เหล็กบ่
ได้เหล็กละ
เหล็กแล้วก็ไม้
ตี
ตีไม้แล้วแนง เชื้อราบ่ ฮะ
เชื้อรามันนั่งได้อยู่ซั่นบ่
มันก็มีแบบแข็งเนาะ ไหนหันหน้ามากันนะ เรียบร้อยแห้งแล้วพี่น้อง เบิ่งแต่ข่าวลุงพลหลายเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องป้องปายเบิ่งทุกคน คายากพร้อม ไปซื้อของกับช่างไฟ สวดฝ้าก็จังสิติด
มื้ออื่นติดฝ้าทางใน
ฮะ
มื้ออื่นลุงใดว่าติดฝ้าทางใน
ติ ก็สิสั่งฝ้าห้องนอน แล้วห้องนี้แปลว่าสิติดฝ้าหลุม ฝ้าหลุมกับกระจกด้านหน้า สิให้ช่างกระจก เพราะว่าเพิ่นรับเหมาติดฝ้าหลุมพร้อม ช่างฝ้ากับช่างไฟก็สิพอดีกัน ช่างไฟก็สิเดินสายไว้ท่าช่างฝ้า
ข้างในเราจะทาสีอะไรดี
หืม
ข้างในเราจะทาสีอะไรดี
สีอะไรอะ
สีอะไรที่มันสว่าง
สีหยัง
ข้อยอยากได้สีสว่างสว่าง ข้อยบ่อยากได้สีครึ้มๆ อันคือสีคือในห้องเฮาอันนั่นมันครึ้มโพด ข้อยบ่เอา
โอเค
ข้อยอยากได้ที่แบบดูแล้วมันเย็นตาไหม สีหยังคุณยายไส้ คุณยายไส้ว่าสีแดง
เย็นดีขนาดพี่น้อง หน้าบ้านเย็นดีขนาดเนาะ ขนาดมานี่ก็ยังเย็นครับผม
แดดเดียวมันร้อน
เดี๋ยวลุงใด อันนี้ก็สิติดราวบันไดอีก
ติดแอร์ตัว
ราวบันได
แอร์ก็ติดอยู่ ข้อยอยากได้สีมันเย็น
ๆ อ่ะ โอเคพี่น้อง เรียบร้อย เทคานเทพื้นเรียบร้อยแล้วนะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ